สวัสดีครับทุกคน คือวันนี้ผมเล่น Blox Fruits เหมือนเดิมครับ แต่ว่ารอบนี้มีคนเข้ามาเล่นด้วย ผมรู้สึกไม่ค่อยอยากได้เล่นเท่าไหร่ เพราะผมชอบเกาะที่มันไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ก็จะดีนะครับผม จากคลิปที่แล้วนะครับ คลิป Toilet Tower Defense E Clock Clockman Event ใช่ไหม ใครอยากจะไปดูก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผม เมื่อวานนะครับ ผมอะรู้สึกว่าช่วงนี้ความหัวเราะของผมเนี่ย ผมจะละลายมันให้หมด ดูสิเกิดอะไรขึ้นข้างบนเนี่ย อ๋อ มีคนกำลังจอฟาร์มกันอยู่ ว่าทำอะไรเนี่ย อ๋อ ขอขอ ขอแตงอลอดแล้วกัน เราจะใส่แตงอลอดเลย เอ้า What the hell I'm so sorry about it. เฮ้ย I am so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry. เออผมไม่ได้ตั้งใจตีเขาเลยนะทุกคน แล้วเขาก็จะพิมพ์ตอบเรามาว่า น่าจะยัง เอ่ม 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 what the hell ผมเผลอไปตบคนอื่นทำไมเนี่ย ผมเศร้าเลยผมเผลอไปตบคนอื่น เพื่อ เพื่ออะไรเนี่ย ผมจะไปตบคนอื่นทำไมเนี่ยวิแต่เงินพอสมผลละ เราไปสุ่มผลดีกว่าไป ไปสุ่มผลกันเถอะทุกคน วันนี้ขอให้ได้ผลดีๆนะ Blox Fruits ถ้า Blox Fruits ได้ผลดีๆกับฉัน ฉันจะตั้งใจฟาร์มมากที่สุดที่จะฉันทำได้ แล้วผมจะใจเย็นลงครับผม เชื่อผม Blox Fruits เอาผลดีๆให้ผมเถอะ ผมจะถ่ายคลิปคลิป Blox Fruits แบบตั้งใจฟาร์มนะครับ เห็นคนจะไม่ฆ่า เวลาเห็นคนแล้วก็ พี วี พี ช่วยแบบไม่เป็นคนปกติเป็นคนปกติ ไม่ใช่ไม่เป็นคนปกตินะแต่เป็นคนปกตินั่นแหละแบบ พี วี พี อ่ะโอเค Blox Fruits วันนี้ขอให้ได้ผลที่มันไม่ซ้ำไม่กากแต่ขอให้เก่งพอ จะเป็นประมาณหลัก หลัก หลักแดงอะครับผม ขอผลหลักแดงหน่อย นี่ Blox Fruits ได้ผลหลักแดงกับฉัน หรือหลักม่วงก็ได้ หลักแดงหรือหลักม่วงก็ได้ ที่ Blox Fruits อยากให้อ่ะ ห้ามให้ผลซ้ำแต่ห้ามให้ผลซ้ำห้ามให้ผลผลกาก ห้ามให้ผลหลักประมาณนี้ ห้ามให้ผลหลักขาว ห้ามให้ผลหลักหลักฟ้า ให้ผลหลัก Blox Fruits สามารถให้ผลหลักม่วงแล้วก็ผลหลักแดงกับผมได้ครับ อันนี้ผมจะอนุมัติเลยครับว่าผมจะหัวร้อนและน้อยลง ถ้า Blox Fruits ทำอย่างนี้กับผมให้ดีที่สุด คือเอาผลหลักม่วงกับผลหลักแดงให้ผม ผมจะรู้สึกดีที่สุด หรือสิ่งที่เราทำอยู่มันน่าจะผิดอยู่ เพราะว่าถ้าเรากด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 เซมันเนี่ยมันจะคือการฟันใช่ไหม แต่ถ้าเราปิดแล้วเราลองกด อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่ผมสามารถทำได้ก็เป็นได้ทุกคน ทุกคนคิดว่าไงใช้ได้ไหม การที่เราเอาผลน้ำแข็งอันเนี่ยแล้วคนกดมันคือการฟันเขาแล้วเขาเจ็บ เขาก็เลยให้ผลกากากเรา แต่ถ้าเราลองปิดผลไอซ์และเราลองไปกด กด กดพูดของเขาพูดกับเขาแล้วก็ได้ผลอ่ะ มันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้ผมว่าประมาณนั้น ทุกคนคิดว่าไง จริง มันอาจจะใช้ได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ไม่รู้แล้วกัน ไม่รู้แล้วกันนะ เราต้องปิดฮาคิเกาะด้วยหรือเปล่า เพื่อความดูแบบ เหมือนเบคอนกากๆใช่ไหม เพื่อความดูเหมือนเบคอนกากๆเราจะต้องไปสุ่มผลเขาเผื่อจะได้ผลดี แต่ถ้าช่วงนี้ฉันผมสุ่มได้ผลกากผมว่าผมต้องเปิดฮาคิเกาะให้ดูแล้วเฮ้ยผมว่าผมเปิดฮาคิเกาะเพื่อความหล่อเท่ให้ให้เขาดูเลยดีกว่า แต่ผมไม่ได้จะอวดเขางั้น ผมเอาไปโชว์เขาเลยดีกว่า ดังนั้น เดี๋ยวเราไม่อวดเขานะครับ แต่แค่จะโชว์เขาเฉยๆ เพื่อความหล่อเท่เผื่อเขาจะให้ผลดีๆกับผม ผมอยากจะได้มันมาก แต่ ผมมีประมาณนี้ ผมก็สามารถส่งผลได้ใช่ไหม น่าจะได้อยู่นะ ไม่รู้แล้วกันเอาเร็วๆเลย อย่างแรกคือเราจะเดินตามทางน้ำหรือเปล่า อาจจะเป็นวิธีลับๆอยู่นะ เดินตามทางน้ำ จากนั้นก็ เดินตามทางตามปกติครับ เดินตามทางตามปกติ ห้ามกระโดดครับ ขึ้นบันไดตามปกติ ให้เดินตามปกติครับทุกคน นี่เดินขึ้นมา เดินขึ้นมา เดินขึ้นมา แล้วก็จะมาขอที่ Blox Fruits กาชา เราก็จะทำการ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันเถอะทุกคนปะ เมื่อกี้ผม จะไม่กดลงคลิปนะครับผม ผมจะไม่กดลงคลิปผมก็เลย เฮ้ย โอเคไม่มีอะไรอะ ผมไม่กดในคลิปเห็นไหมทุกคนผมพยายามแบบระบายอารมณ์อยู่ตอนนั้น
เยี่ยม
แบบไม่มีเสียงโกรธเลยครับผม มีแค่คำอธิบายที่เขียนไว้บนหน้าจอที่ขอโทษทุกคนด้วยที่ผมพูดไม่ออก ถ้าผมพูดออกไปทุกคนคงคงแบบต้องมาคอมเมนต์แน่นอน ผมว่าผมผมเลยไม่ยอมพูดออกมา ให้ทุกคนรู้ว่าผมโกรธแค่ไหนที่สุ่มได้ผลซ้ำอีกรอบ ซึ่งมันคือผลชอปเปอร์ครับ งั้นถ้าใครหาเจอก็มาหาได้ตรงนี้เลยนะครับผม
เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีใช่ไหมคะ
เราจะต้องทำการใส่ผลชอปเปอร์ไว้ในนี้นะครับ โอเค จุดที่คนไม่ค่อยจะมาที่สุดคือ ข้างบนนั้น นู่น จุดที่คนจะไม่ค่อยมาคือ จุดข้างบนนั้น ใครจะไปหาก็ไปหาตรงนั้นได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอไปตรงนั้นก่อน เสียงอะไร โอเค เดี๋ยวผมขอไปตรงนั้นก่อนนะครับทุกคน อือหือ โอเค ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวผมจะขอขึ้นไปเอาผลชอปเปอร์ไปวางแป๊บหนึ่ง นี่ขอไปเอาผลชอปเปอร์ไปวางนะครับผม ใครมัน หืม สูงขนาดนี้ใครจะมาเอาน่าจะไม่มีหรอก สูงขนาดนี้ใครจะมาเอาก็บ้าแล้วทุกคน สูงโคตร สูงที่สุดในนี้เลยครับทุกคน ซึ่งคงไม่มีใครมาเอาหรอก โอ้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 มันตกท่อระบายน้ำมันตกท่อระบายน้ำอ่ะมันตกท่อระบายน้ำเลย ตกท่อระบายน้ำเลยชอปเปอร์ฟู้ดทำไมต้องชอบตกท่อระบายน้ำด้วยเนี่ย ชอบนะตกท่อระบายน้ำเนี่ย ทำไมผมตีมันไม่โดนเลยอะทุกคน เขาสงสัยอะเอ้ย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  ผมตี อืมเสร็จรัวๆครับผมให้เปิดความมันนะครับ เฮ้ยเร่ง บอกเลยตายโคตรง่าย ไป แข็ง อย่างเจ๋งทำอะไรผมไม่ได้หรอก Chopper Fruit เดี๋ยวผมค่อยเอาไปซ่อนแล้วกัน ถ้าใครจะหาก็ไปหาตรงนั้นแล้วกัน จุดที่ผมซ่อน มันจะอยู่บนสุดของปราสาทนี้แหละ ใครจะไปเอาก็หาวิธีเอาเองไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวจะบอกวิธีการเอาให้นะครับ ใครที่อยู่เซิร์ฟเวอร์นี้ก็น่าจะได้อยู่ เพราะว่าสำหรับใครที่กดติดตามแล้วอยู่เซิร์ฟเวอร์นี้ ก็สำหรับเลยนะ ที่ผมอะคอมเมนต์ภาษาอังกฤษ คือผมไม่รู้ว่าอยู่ประเทศอะไรกัน ถ้าอยู่ประเทศไทยผมก็ขออภัยด้วยนะ ผมแค่พิมพ์เฉยๆผม ผมขอโทษที่ตี แต่ไม่เป็นไรครับ ผมไม่รู้หรอกว่าเขาอยู่ประเทศอะไร แต่ผมก็จะคอมเมนต์ไปเพื่อเพื่อขอโทษ ถ้าผมไม่ผมเก็บไว้แล้วไม่ขอโทษเขา เขาจะรู้สึกยังไง รู้สึกเกลียดแค้นผม รู้สึกไม่ดีกับผม ผมไม่อยากให้ ผมไม่อยากให้เขาอะรู้สึกว่าผมแย่ ผมก็เลยทำการทำประมาณนี้แหละ ทำการขอโทษเขานั่นแหละ ใครลองใช้สูตรนี้เราใช้ได้บ้างก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ เวลาที่เราเผลอไปตีคนที่เลเวลน้อยกว่า อืม ขึ้นบันไดบ้านตัวเองไม่ได้เฉยงงเลย นี่มันบ้านของคุณหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านของเจ้านี่หรือเปล่า ที่อยู่ในมาเกาะมาป้อมปราการมารีนอะอู้เกือบเกือบไม่ได้ แล้วก็มาอัพค่าพลังกันเลยนะคะผม อัพไปแบบดีๆเลย รอบนี้บอกว่าผมจะเอา Chopper Fruit ไปไว้ตรงนั้นแหละครับ ตอนนี้เราก็เลเวลร้อยสี่สิบแปดไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่ไม่เห็นเนี่ย มันมันจะมีปุ่มจอยสติ๊กบังอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับ มันจะสีใสๆตอนที่เรายังไม่ได้กด แต่ถ้าเรากดมันจะเป็นประมาณนี้ มันจะสีเข้มๆ ให้เราดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตอนนี้ผมก็เลเวลร้อยสี่สิบแปดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้เลือดผมกับพลังงานผมเนี่ย ก็กำลังที่จะพร้อมเพรียงที่จะไปเกาะต่อไปครับผม บอกเลยผมรู้อย่างเดียวคือตอนนี้ ผมจะต้องไปที่ไหนต่อถ้าสมมุติว่าเราเสร็จแล้วผมว่าน่าจะสักประมาณร้อยห้าสิบแล้วค่อยเปลี่ยนเกาะหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเนี่ยทุกคนจากเกาะมารีไปเกาะอะไรกันเนี่ยเอ้ยฮันแฮ่กล่องสมบัติ มีใครแอบเอามาวางตรงนี้กันหรือเปล่ากล่องสมบัติอะดูนะทุกคนมันจะตกท่อระบายน้ำถ้าเราไว้สูงๆอะมันสามารถตกได้ทุกคนไว้ตรงนี้ วางไว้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 ไม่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  no past life could let me down no stay ไม่นะทุกคน ผมจะต้องลงลงไปตามชอปเปอร์ทำไงดีเนี่ย ผมลงไปกับผลชอปเปอร์ไม่ได้ ผลชอปเปอร์ ขอลงไป ไม่นะของชอปเปอร์ของผม มันล่วงตกลงไปในน้ำแล้วทุกคน ผมอุตส่าห์เสียเยอะแยะมากมาย เฮ้ย อุตส่าห์จะวางไว้ดีๆ กะวิ่งหนีตกน้ำเฉย มันตั้งใจที่จะตกเองหรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ย ผมโคตรเศร้าเลยท้อแท้เลย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่า ผลชอปเปอร์นั้นอะสุ่มได้ตลอดครับ เพราะว่าเป็นผลที่หาง่ายที่สุดละ บอกเลย หาง่ายที่สุดแล้วครับทุกคน เราจะต้องรอ มาคงไม่มาแล้วมั้ง มันคงยังไม่เกิดนะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปที่เราจะดูซิว่าแถวนี้มันจะมีอะไรให้เราทำบ้าง เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีเงินให้เก็บไง นี่ ถ้ามีเงินให้เก็บเราก็เก็บ เราจะได้มีเงินไง เขาสกลสมบัติพวกเนี้ยเราก็ไปเก็บหาได้นะครับ ซึ่ง ป้ายประกาศตามหาค่าหัวนั้นไม่ใช่ป้ายประกาศที่ จะบอกเราว่าคนไหนอ่ะ คนนี้เออไม่ใช่ไม่ใช่ เขาจะบอกเราเกี่ยวกับเรื่องการที่ใครจะถูกฆ่าหัวใช่ไหม เขาตามล่าฆ่าหัว ผมอยู่ นี่ไง ตามล่าฆ่าหัวผมอยู่เนี่ย ช่วยผมด้วย ผมโดนตามล่าฆ่าหัวทำไงดี ไม่รู้เลยดิ แต่แถวนี้มีอาวุธขายด้วย แคนนอน ยังไม่เอาดีกว่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าเลยว่าเราเยอะแล้วเราจะไปอันนั้นได้ เราจะมีปืนบาซูก้านะทุกคน ในเกาะตัวนั้นอะจะไม่ได้ในไอดีเก่าอะทุกคนจำคือผมอะแบบ อือหือ มีปืนบาซูก้าละ ซึ่งตอนนี้เราก็จะอยู่ประมาณ อันดับ อันดับ อันดับที่ห้าของเกมนะครับ ตอนนี้ของโจรสลัด ผมอยู่อันดับที่ห้าครับ ส่วนตอนนี้นั้นผมอะมีค่าหัวอยู่ที่ประมาณนี้ ประมาณ เอ่อ ประมาณนี้เลย เห็นทุกคนใช่ไหม เห็นตัวเลขใช่ไหม นี่ครับ ตัวผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ก็ประมาณหนึ่งแสนสามพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งก็ ก็เยอะอยู่นะ ซึ่งผมอะเห็นหรือเปล่าว่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันคงยังไม่เกิดหรอกมั้ง ไม่เกิดอะเกิดช้าจังเลย เรารีบไปดีกว่า มันคงไม่เกิดหรอก ว่าผมรีบลงบาร์ดีกว่า แถวๆนี้มันจะต้องมีบางอย่างให้เราทำเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเราลองไปทำ quest ทรายเซเบอร์ดูไหม เคยทำไปแล้วครับ แต่ก็ ง่ายมากเลย เนาะ เมื่อไหร่มันจะเกิดเนี่ยทุกคน มันยังไม่เกิดเลยเหรอเนี่ย มันไม่เกิดเลย มันเป็นอากาศนะทุกคน มันยังไม่เกิดเลย อ๋อ รู้แล้ววิธีการทำให้มันเกิดคือยังไง ไม่ใช่ครับ นั่นไม่ใช่วิธีครับทุกคน นั่นก็แค่พูดอะไรก็ไม่รู้ออกมา ซึ่งมันเป็นวิธีการที่ไม่ใช่นะครับ ผมแค่ เขียนอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วบนนั้นนะครับ ดังนั้น ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ อืมจน ทุกคน ไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นเลย พระตื่น วัดพระตื่น เฮ้ยทุกคน เผ่ามนุษย์ วี สอง ปะหรือพระตื่นวะ ถ้าอยากเข้าใจนะครับ น่าจะเป็นพระตื่นหรือพระมนุษย์ วี สอง เนี่ย คนเมื่อกี้ที่คนเห็นอะ ถ้าใครไม่เห็นก็สามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้ แล้วเขาก็หายไปแล้วเหรอ เหมือนเขาใช้พระตื่นนะ ใช่เหรอ ตัวอย่างใหญ่เลย เผ่ามนุษย์นะ เผ่ามนุษย์ วี สอง ปะ หรือ วี สาม อ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่ามันขึ้นอยู่กับผลหรือเผ่า แต่เผ่าของเราน่ะ เป็นเผ่ามนุษย์ครับผม เผ่ามนุษย์ วี หนึ่ง หรือว่าเผ่ามนุษย์เฉยๆก็ได้ ถ้าเรียกให้ดีที่สุดก็เรียกเผ่ามนุษย์เฉยๆก็ได้ ก็แค่เรียกเผ่ามนุษย์นี่แหละ ชื่อเผ่าของผม นี่แหละ ไอดีที่มันเป็นเผ่าฉลามอ่ะ เผ่าฉลามเนี่ยมันได้ง่ายมากเลยทุกคน เอ้ยไม่ได้ง่ายสิ ยากมากเลยทุกคน วิธีการหาเผ่าฉลามนั้นมันช่างยากช่างเย็นซะเหลือเกินทุกคน และแถมเผ่าฉลามใช้กับผลทรายไม่ได้ครับทุกคน ถ้าใช้กับผลทราย เตรียมตัวบอกลาได้เลย ตาย บอกเลยเผ่าฉลามบวกผลทรายเท่ากับศูนย์เท่ากับคือ มันไม่สามารถลงน้ำได้ เป็นไง ได้แต่บิน บอกเลยลงน้ำแทบไม่ได้เลย ปลายแข็ง หนึ่งสองปึ๊บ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 เรียบร้อยโอ้โหได้ drop item code ด้วย เฮ้ยได้โค้ดด้วย ว้าวโคตรดีใจเลยโคตรดีใจเลย โคตรดีใจอะดิ โคตรโคตรแบบได้โค้ดเนี่ยได้โค้ดเนี่ยผมได้โค้ดมาแล้วว้าวไม่ใช่โค้ดอันนั้นนะ ไม่ใช่ C O D E นะแต่เป็นโค้ดแบบเสื้อโค้ดอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยโอ้โหสบายมาก นี่สบายมาก ถูก ทอด้วย ด้วยผ้าหรูจากช่างทอคุณภาพ โอเค อย่างสบายเลย บอกเลยมีเสื้อโค้ทอย่างนี้ใส่ก็คงดีแหละ ในแมป Blox Fruits สินะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะสามารถไปเกาะต่อไปกันได้แล้วนะครับผมจากรูปเข็มทิศก็น่าจะบอกเราได้ ว่าเราจะต้องไปที่เกาะ ไหนสักเกาะหนึ่ง ดังนั้นเดี๋ยวเราขอเดินไปหาแป๊บ เดี๋ยวเราก็ลองคิดดูก่อน เออเออเกมมันค้างๆ อืม ไม่รู้แหละว่ามันค้างอะไรหรือเปล่า เราก็กดตรงเข็มทิศไม่ได้นะครับผม เราต้องไปตามหาเกาะเอาเอง เอ๊ะ มันอยู่เกาะไหน เอ๊ะ หรือว่าเกาะคอลอเซียมหรือเปล่า เอ้ย คอลอเซียมมันสองร้อยขึ้นไปนะ เออ มันไม่น่าใช่เกาะคอลอเซียมนะทุกคน น่าจะเป็นเกาะที่ผมคิดในหัวคือ กลับไปที่เกาะหิมะแล้วจากนั้นก็ดูแผนที่ในเกาะหิมะ ซึ่งมันเสียเวลาเยอะมากๆ แต่ผมจะเดาเกาะก็ น่าจะผิดอยู่ แต่สำหรับผมว่า เดาการเดาเกาะมันจะถูกเหรอ เอองั้นผมขอไปที่เกาะหิมะกันเลยดีกว่า เอ้ย หรือไม่ต้องไปดี งั้นผมขอไปเกาะนี้แล้วกัน ผมอะคิดว่านะ น่าจะเป็นเกาะนี้นะ เลเวลสองร้อยอะ เขาบอกอะ คือในแผนที่ผมจำได้ เขาบอกว่าเลเวลสองร้อยเกาะ เกาะสกายเปียทุกคน ผมจำได้ หรือไม่ใช่ ใครก็เลยช่วยย้อนคลิปบอก ช่วยช่วยย้อนไปดูคลิปนั้นให้ดี ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ ผมแทบไม่รู้เลยว่าตอนนี้ใช้เกาะอะไรกันแน่ แต่สสกายเปียก็สกายเปีย อ่ะ ก็ตรงไปที่สกายเปีย เพราะว่าผมไม่รู้ผมเดาแล้วกัน เพราะผมจำได้น่าจะซักสกายเปียหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้ผมจำได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสกายเปียนะ ถ้าผมเดินมาถูกมันจะเป็นสกายเปียหรือเปล่านะ ไม่รู้อะเดินไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะทุกคนผมลืมสังเกตค่าพลังงาน ดูเนี่ย ผมลืมสังเกตมันพันกว่า มันหนึ่งพันกว่าทุกคน โคตรเยอะเลยทุกคน หนึ่งพันกว่า ผมลืมสังเกตไปได้ไงเนี่ยทุกคน <laughs> ใครเห็นตั้งแต่ตอนที่ผมสู้กับบอสตอนนั้นได้เสื้อโค้ทมา มันมีอันนี้ตั้งแต่ตอนไหนผมกดอัปเกรดไปนิดเดียวนะเนี่ยทุกคน ค่าพลังงานผมเยอะขนาดนี้ ผมน่าจะต่อสู้ได้แบบไวรวดเฉียบ ถ้าใช้ผลบาเรียโครงสร้างบันไดได้ถึงสวรรค์น่ะ <laughs> นี่สูงมากเลยนะเนี่ย สร้างได้ถึงตรงนู้นหรือเปล่านะ แต่ผมก็ยังไม่เคยสร้างนะ บันไดที่สูงถึงขนาดนั้นน่ะ ผมสร้างแค่นิดเดียวเองทุกคน แบบเดแค่นิดเดียวนะทุกคน ไม่ได้สร้างอะไรมาก แต่สมัยก่อนมันมีเทศกาลคริสต์มาสใช่ไหมล่ะทุกคน คือเราจะได้ผลน่ะ จากการที่เราเข้าเทศกาลนั้นน่ะ ใครจำได้บ้างก็ฝากคอมเมนต์บอกที คือเทศกาลใน Blox Fruits ในในตอนนั้นอะคือถ้าเราเปิดกล่องของขวัญแล้วได้ผลอะไร เราจะต้องใช้ผลนั้น ซึ่งตอนนั้นผมก็เปิดได้แสงด้วย ผมรู้สึกดีใจจริงๆ ที่ได้แสง ทุกคนคิดว่าไง ผมได้แสง แสงก็ได้ ของก็ดีอ่ะ บอกเลย นี่เราต้องทำการเดินขึ้นไปฟาร์มต่อครับ อืม เดินขึ้นไป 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 สกายเลน สกายเลน เอ้ย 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 เกือบร่วง เกือบร่วง นี่ไง มันนี่อ่านว่าสกายเลนจริงๆนะครับทุกคน ไม่เชื่อผมเหรอ ใครเชื่อผมบ้างก็ฝากคอมเมนต์บอกที เนี่ยมันเป็นคอควายได้ไง มันต้องเป็นกอไก่ไม่ใช่เหรอ มันอ่านว่าสกายเลน มันคือสกายเลน น่าจะเขียนว่าสกายเลนนะ เพราะเคกับวายมันออกเสียงคายหรือเปล่านะ ไม่รู้แล้วกัน งั้นผมขอขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกันนะ อย่างแรกขอขึ้นไปเลย ตอนนี้คนผมก็ได้เข้ามาที่ก้อนเมฆแล้วนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมอะ ถ้าผมเดินเข้าไปอีกอะ ผมน่าจะเจอกับ ร้อยเจ็ดสิบห้า ฮะ อะไรเนี่ย เดี๋ยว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 ผมไม่ได้ทำ quest เดียวเฮ้ยเฮ้ยทุกคนผมร่วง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 โอเคเกือบร่วงแล้วครับทุกคน หืมมีน้ำสีฟ้าไหลลงมา เฮ้ยน้ำสีน้ำเงินโอ้ไหลขึ้นมาเป็นแสง <laughs> น้ำที่น้ำที่ น้ำที่ที่แรงโน้มถ่วงมันพาขึ้นทุกคนอุ้ยเกาะเก่าเลยเหรอ เรามาคุยดี ใช่หรือเปล่า นั่นไงเกาะเก่าจริงด้วยเราเคยผ่านเกาะนี้มาซึ่งมันจะมีโค้ดข้างในนี้นะครับผมซึ่งเราต้องอ่าน ฟาดาเทนลองใส่ดูครับเราจะได้แค่หนึ่งดอลลาร์หรือว่าโคตรน้อยมา ถ้าเราใส่โค้ดนี้ลงไป ฟู ดัต ฟูดัต เทน ได้แค่หนึ่งดอลลาร์โคตรเศร้าเลยทุกคนได้แค่หนึ่งดอลลาร์ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ดีกว่านั้นละ ใส่บูดัต ใส่บูดัตเทนน่ะได้แค่ ได้แค่ได้แค่หนึ่งดอลลาร์นะทุกคน ไปใส่กันได้นะ ก็ถือว่า สำหรับคนที่ไม่มีเงินแล้ว สำหรับคนเริ่มต้นแล้วก็จะมีร้อยหนึ่งดอลลาร์ครับทุกคน ดังนั้น มันได้น้อยมากๆเลยโค้ดนี่มันคือโค้ดอะไรกันล่ะเนี่ย ผมใส่ละ คือได้น้อยจริงๆครับใน YouTube เขาบอกว่าเราใส่ฟูดัสเทนดูแล้วผมก็ใส่ตามครับ มันได้หนึ่งวัดตามคลิปเลยคือมันได้ตามคลิปเลยอะทุกคน คือมันได้ตามผลออกมาเหมือนกันเลย คือมันจะได้จากในเกาะสกายแลนด์ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันอ่านว่าฟูดัตอะไรสักอย่างที่มันไม่มีคำว่า ten นะทุกคน มันไม่มีสิบตัวเลขสิบนะทุกคน ตอนนั้นผมก็อ่านไปอย่างนั้นอ่ะ ผมใส่โค้ดแล้วมันใส่ไม่ได้ แต่เขาบอกว่าต้องใส่ฟูดัต ten ผมก็อ่านผิด นึกว่ามาคนละอย่างตอนนั้นผมไม่รู้ว่าผมอ่านว่าอะไร มันไม่ใช่ผมตอนแรกผมก็ไม่ได้อ่านว่าฟูดัต ten นะทุกคน อืม มันเป็นโค้ดลับนะทุกคนที่ใส่ได้ใส่ได้ มันซ่อนอยู่ในเกมเลย แต่ได้แค่หนึ่งดอลลาร์บอกเลยโคตรน้อย ใส่ได้เลย อืมอืมกดกดกดรัวๆครับ กดรัวๆครับ กดรัวๆตืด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 นี่ รอต่อ รออีกสามตัวต่อไป เกิดเร็วนะครับเนี่ย ข้อดีของเกาะนี้ก็น่าจะมีเยอะเลย หนึ่งคือเป็นเกาะแสนสวยมีก้อนเมฆโคตรเยอะเลยทุกคนหัวดูสบายตามากๆเลยแถมเรา ถ้าเรายิ่งสูงอ่ะ เราจะเห็นโลกเลยครับทุกคน เชื่อผมไหม ถ้าเรายิ่งขึ้นไปสูงอ่ะ ข้างล่างอ่ะ มันจะไม่ใช่พื้นดินนะครับทุกคน แต่มันคือโลก ซึ่งมันคือสิ่งที่สูงมากๆเลย ผมก็เคยท้าทายตัวเองนะ ที่เอาผลแสงอ่ะ มา มาบินสูงสูงอ่ะทุกคน บินแบบบินสูงมาก บินสูงมาก แล้วไม่รู้ผมชนกับอะไรข้างบนนั้นมันไม่มีใช่ไหม ผมเลยปล่อยมือผมร่วงลงมาแบบแรงมาก <coughs> บอกเลยครับ มันไม่ธรรมดา ฮะ เดี๋ยวนะผมงงอะไรตอนเนี้ย ทุกคนคิดว่าผมตอนนี้ผมงงอะไร ผมก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมเจ้าผ้าผมอะกดอัปเกรดสามรอบแล้วมันได้พันเลย เออ มันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอ หรือ หรือว่าถ้าเราใส่เสื้อโค้ทอันนี้มันจะอัปเกรดค่าพลังงานได้เยอะขึ้นเหรองั้นเหรอ นี่อาจจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็ของเสื้อโค้ทก็ได้ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ทำการฟาร์มแล้วก็จบคลิปนี้ไปด้วยกันแล้วนะทุกคน เย้ เราก็จะทำการกดกลับบ้านนะครับผม อืม ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมจะกดกลับบ้านจากนั้นเราก็จะไปหากล่องสีฟ้าในห้องนี้นะครับ เฮลโล ไม่มีอะไรนะ คือแค่ผมมาตามหาเงินเฉยๆ เงินมันจะมีตรงนี้ในนู้นได้กล่องสีฟ้าเลย ซึ่งถือว่าโคตรดีผมเคยเล่นตรงนี้แหละ นี่แหละ จุดที่ดีที่สุดสำหรับการการดูวิว ซึ่งมันดีมากๆเลยทุกคน แล้วมันเหมือนที่เตรียมพร้อมเลยสักอย่างหนึ่งเลย โอ้ เหมือนแบบที่เปลี่ยนอะไรสักอย่างเลย อย่างเช่นแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไป test skill ไปอย่างนี้ประมาณนี้ ซึ่งมันโคตรจะดีเลย ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ย ก็ดีเนาะ มันดูแบบสวยมากเลย งั้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ครับผม กด subscribe ด้วยครับผม และเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าครับ บาย สวัสดีครับ บาย